สวัสดีครับ ผมช่างหมูแฮมวันนี้เราพามาดู BMW อี เก้าสิบ วันนี้รถคันนี้มาเช็คอาการรถเกียร์เปลี่ยนช้า รอบเครื่องขึ้นช้า เกิดสาเหตุเกิดจากเกียร์ฮะ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เจออาการแล้วเจ้าตัวแผงวงจรนะดูนี่ฮะ ตัวแผงวงจรตัวเนี้ยมันมีปัญหาตัว solenoid valve มันสั่งงานผิดปกติ เดี๋ยวเราทำการถอดสมองวาล์ว body ตัวนั้นอ่ะ เพื่อมาเอาแผงของเก่าตัวนี้ ใส่ไปก่อน เพราะว่าลูกค้าให้เป็นของเก่าฮะ เดี๋ยวเราทำการถอดตัวนี้ ของตัวนี้ออกมาเพื่อใส่วาล์ว body ตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้ เราก็เริ่มต้นด้วยการถ่ายน้ำมันเกียร์ตัวนี้ออกมาก่อน น็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ฮะ เราถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมาแล้วก็ ทำการคลายน็อต ทั้งหมดนี้ รอบอ่างเลยฮะ คลายออกให้หมดแล้วเอาอ่างลงมาแล้วมาดูกันอีกที หลังจากที่คลายน็อตหมดแล้วก็เอาลงมาเลยครับ นี่ฮะตัวแผงวงจร เดี๋ยวเราเอาถอดสมองตัวนี้ลงมา แหก ตัวนี้สมอง เดี๋ยวเราทำการถอดน็อตยึดสมองทั้งหมดแล้วก็เอาสมองลงมา เพื่อสับเปลี่ยนกับตัวนู้นครับ แล้วก็ทำการถอดกรองน้ำมันเกียร์ออกมา แล้วก็ตัวปลั๊กเกียร์ปลั๊กเกียร์นี่มันจะมีสลักอยู่นะฮะตัวนี้เป็นสลักเกียร์เราปลดปลั๊กก่อน แล้วดึงสลักแล้วเอาตัวปลั๊กเกียร์ออกจากนั้นมาก็คลายน็อตสมองแล้วก็เอาสมองลงมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับ ครับแล้วเราก็เอาสมองลงมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราทำการถอดแผงตัวนี้ฮะ ย้ายวงจรตัวนี้ไปใส่ของคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันอีกที อันนี้เป็นแผงวงจรที่เราถอดออกมาของเดิมฮะ แต่ตอนนี้เราใส่แผงวงจรของใหม่เข้าไปแล้ว ตัวนี้แหละครับแผงวงจร มันจะมีวาล์ว solenoid คุมอยู่ แต่ละจังหวะของเกียร์ ตัวนี้คือแผงวงจรเก่า เดี๋ยวเราเอาของใหม่ไปใส่ที่รถกันครับ ครับแล้วเราก็กำลัง ประกอบสมองขึ้นไปอยู่ เดี๋ยวเรามาใส่กองเกียร์ปิดอ่างเติมน้ำมัน แล้วค่อยเอามาลงไปจับ คอมพิวเตอร์ดูอีกทีหนึ่งว่ามันหายไหม เรียบร้อยครับใส่อ่างเติมน้ำมันเกียร์ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทแล้วก็จับคอมพิวเตอร์ดู ว่าตัวฟอนต์ตัวนั้นจะหายไปไหม เดี๋ยวตามมาดูกันต่อครับ